ถ้าถามถึงแหล่งช้อปปิ้งดีๆนะครับวอมนึกถึงตลาดโรงเกลือที่จังหวัดสระแก้วนั่นเองครับแต่ว่าวอมยังไม่เคยไปเลยครับได้ยินแต่คำบอกเล่าจากเพื่อนๆฮะ วอมว่าเดี๋ยวเราลองไป search หาข้อมูลกันก่อนดีกว่าครับ ตลาดโรงเกลือหรือตลาดชายแดนบ้านคลองลึกอยู่ในอำเภออรัญญประเทศใกล้กับด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศปอยเปตประเทศกัมพูชาซึ่งตลาดแห่งนี้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวและพ่อค้าแม่ค้าครับและการเดินทางมาที่ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับสามารถมาได้หลายวิธีเลยอาทิเช่นนำรถยนต์มาเองครับหรือว่าจะนั่งรถไฟเนี่ยมาลงที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหรือจะนั่งรถโดยสารประจำทางที่มีทั้งรถธรรมดาและรถปรับอากาศก็ออกจากสถานีขนส่งหมอชิดทุกวันและอีกทางเลือกหนึ่งก็คือรถตู้โดยสารที่สามารถขึ้นรถได้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะวอร์มได้มาอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่งครับเนื่องจากตอนนี้สวนจตุจักรเรากำลังจะไม่มีเดินนะฮะส่วนลุมพินีเราก็ไม่มีเดินแล้วนะครับวอร์มก็เลยหาตลาดใหม่ฮะมาช้อปปิ้งกันครับที่ตลาดโรงเกลือนั่นเองเดี๋ยวลองตามวอร์มมานะครับเพราะว่าตอนนี้ มีสินค้ามากมายที่รอคุณผู้ชมอยู่นะฮะเดี๋ยวลองตามวอร์มมาช้อปปิ้งกันดีกว่าฮะ คุณผู้ชมครับตลาดโรงเกลือนะครับเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเลยก็ว่าได้ครับอยู่ที่จังหวัดสระแก้วครับริมที่ชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองครับเรียกได้ว่าที่นี่มีทั้งกางเกงยีนเสื้อผ้ายันกระทั่งไปถึงอาหารสากกระเบือยันเรือรบเลยฮะเรียกได้ว่าครอบจักรวาลเลยคนส่วนใหญ่นะครับจะรู้จักที่นี่เป็นตลาดของมือสองที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกแล้วก็ชายแดนไทยกัมพูชาเลยครับ และสินค้าที่ตลาดโรงเกลือกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นสินค้ามือสองอย่างเช่นพวกเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าแว่นตาสินค้าแบรนด์เนมทั้งของแท้และของเทียมเช่นกางเกงยีนริมแดงก็สามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าของใหม่นั่นเอง นี่ร้านรองเท้าแตะครับ มีทั้งของใหม่ของเก่าแต่อันนี้น่าจะเป็นของใหม่ครับแต่ว่ามันมีหลายเกรดมากเลยคุณผู้ชม นอกจากของมือสองของมือหนึ่งแล้วนะครับก็มีหลายเกรดหลายราคาเวลามาตลาดโรงเกลือนะครับก็ต้องเอ่อเลือกของที่ถูกใจนอกจากถูกใจแล้วก็ต้องเลือก ของที่ราคาเหมาะสมด้วยนะครับเพราะว่าบางร้านเนี่ยก็จะแพงเกินไปแต่ว่าเราสามารถต่อเขาได้ครับ เราก็ต่อต่อลงมาละกันลองดูฮะ นอกจากสินค้าจำพวกเสื้อผ้าที่ตลาดโรงเกลือก็มีสินค้าเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันรวมทั้งอาหารสดอาหารแห้งที่เป็นสินค้าของไทยเองหรือว่าของทางฝั่งกัมพูชาข้ามแดนกันมาขายก็จะมีให้เลือกกันซึ่งราคาก็ไม่แพงครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับคุณผู้ชมตลาดโรงเกลือมีทุกอย่างเรียกว่าครอบจักรวาลเลยครับที่นี่ฮะเป็นโซนของของใช้ในบ้านครับมีทั้งเครื่องครัวครับเครื่องสวนแล้วก็มีของใช้แบบว่าตกแต่งในบ้านด้วยของเล่นก็มีนะครับผมลองไปดูกันครับว่ามีสิ่งมีของอะไรที่วอมจะเอาไปฝากคุณแม่บ้างฮะ คุณผู้ชมอยากจะรู้ไหมครับว่าตลาดโรงเกลือเนี่ยมีที่มาจากอะไร ผมไปเสิร์ชหาข้อมูลแล้วก็ค้นคว้าวิจัยเอ้ยไม่ใช่ขนาดนั้นก็จริงๆแล้วตลาดโรงเกลือนะครับมาจากการที่ประเทศไทยนะครับส่งเกลือมาเพื่อที่จะขายที่ประเทศกัมพูชาแต่ว่าที่นี่มันยังไม่มีจุดพักพักเกลือเขาก็เลย มาที่ตลาดแห่งนี้ครับเขาก็เลยเรียกว่าเอามาพักที่ตลาดแห่งนี้ก็เลยเรียกว่าตลาดโรงเกลือนั่นเองแต่ว่าปัจจุบันนี้ ด้วยความความต้องการของประเทศกัมพูชานะครับที่จะต้องการเมล็ดเมล็ดเกลือเนี่ยครับมันน้อยลงเขาก็เลยแปลสภาพตลาดทั้งหมดนะฮะให้มาเป็น จุดจำหน่ายสินค้าที่เป็นของมือสองที่มาจากประเทศเกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกงหรือว่าจะเป็นประเทศแคนาดาอะไรแถบๆนั้นนะฮะ เสื้อเชิ้ตตัวเท่าไหร่ แปดสิบอะครับอืมอันนี้คือรับมาจากไหนอะครับ คุณผู้ชมนี่ตัวละแปดสิบเองครับถ้าเทียบกับที่สวนจตุจักรหรือว่าสวนรถไฟนะครับตลาดรถไฟอ่ะเขาจะขายกันอยู่ที่ตัวละร้อยหรือถึงร้อยห้าสิบ ถ้ามาที่นี่ก็ได้ตัวละแปดสิบเองก็ใครสนใจก็มาที่นี่นะฮะ การเดินเที่ยวที่นี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบชิลๆหรือว่าเราอยากจะเช่ารถเนี่ยก็มีเหมือนกันมีทั้งจักรยานเอ่อมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นรถกอล์ฟอย่างที่ ที่ทุกคนเห็นนะครับเดี๋ยวลองไปถามคนที่นี่กันดูครับว่ามีราคาอะไรต่างกันยังไงครับ พี่ครับถ้าผมอยากจะเช่ารถเนี่ยผมต้องทำยังไงบ้างครับ
เป็นชั่วโมงครับ
ครับชั่วโมงเท่าไหร่เอ่ย
ชั่วโมงร้อยร้อยเดียวครับ
ชั่วโมงละร้อยเดียวแต่ว่าถ้าเมื่อกี้เห็นพี่บอกว่าถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ก็คือจะเป็นชั่วโมงละร้อยห้าสิบ
ค่าชั่วโมงร้อยห้าสิบ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าอยากจะขับรถกอล์ฟเองนะครับมาที่นี่ครับเราต้องขับเองครับเพราะว่าเขาไม่มีบริการคนขับรถให้นะฮะก็ถ้าสมมุติว่ามาวันธรรมดาหนึ่งร้อยเท่านั้นแต่ว่าถ้ามาเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็หนึ่งร้อยห้าสิบเองครับเราจะไปตรงไหนก็ได้ครับ ครับตอนนี้ฮะวงก็อยากจะเช่ารถกอล์ฟขับครับก็เลยเออลองสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวพาเที่ยวแบบว่าชิลๆนั่งรถ ตามมาฮะ เอาละครับหลังจากที่ผมได้เช่ารถกอล์ฟมาแล้วนะครับเอาขนทีมงานขึ้นมาบนรถนี้โดยที่ต่อไปนี้ชีวิตทุกคนจะอยู่บนมือของผมนะฮะแล้วก็เราลองมาเรียนรู้กับการใช้รถกอล์ฟคันนี้นะครับเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ย ตรงนี้คือถึงไปเดินหน้าแล้วก็อันนี้คือถอยหลังนะครับ อันนี้ปุ่ม start ส่วนอันนี้ก็ต้องใช้กุญแจด้วยในใน start ใช้สองแบบมีมีทั้งเอ่อ automatic แล้วก็ใช้กุญแจส่วนคันเร่งก็จะใหญ่หน่อยเอ้ยคันเร่งก็จะเล็กหน่อยแล้วก็เบรกก็จะใหญ่หน่อย ครับเดี๋ยวลองตามมาฮะเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวชิวๆครับ และด้วยความที่ตลาดโรงเกลือนั้นมีพื้นที่กว้างพอสมควรเลยฮะก็เลยแบ่งออกเป็นโซนต่างๆทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่สามารถเดินได้รอบที่นี่จึงมีบริการให้เช่าทั้งจักรยานรถมอเตอร์ไซค์สนนราคาก็ไม่แพงเลยครับรถจักรยานยี่สิบบาทรถมอเตอร์ไซค์หกสิบบาทหรือรถกอล์ฟอย่างที่วอมเช่ามาก็ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทเองครับซึ่งร้านที่ให้บริการเช่ารถก็จะตั้งอยู่หลายจุดของลานจอดรถเลยฮะพอเราซื้อของหรือว่าขับเที่ยวจนรอบก็ขับมาคืนที่จุดเดิมแต่ว่าเราก็ต้องให้เอกสารหรือบัตรประจำตัวของเราเนี่ยไว้เป็นหลักฐานในการเช่าด้วยครับผม มีทั้งล่ม โทรศัพท์ก็มีขายนะครับได้ยินเสียงหรือเปล่า มีกระเป๋าด้วยนะฮะแต่นี้เหมือนก็จะเป็นเอ่อของมือหนึ่งครับแต่คงจะ เรียกว่าอีกคนคุณอีกคุณภาพหนึ่งครับคงจะไม่ใช่แบรนด์เนมของแท้นะฮะ หมวกก็มีขายนะครับหมวกนี่ก็คงจะเป็นของแท้นะครับ กางเกงยีนก็มีเขาบอกว่ากางเกงยีนที่นี่นะฮะส่วนใหญ่แล้วเอามาจากนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นไอ้ที่พังๆเนี่ยเขาก็จะเอามาซ่อมหลังจากนั้นก็ส่งกลับไปขายที่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับ อยากได้อะไรมาที่นี่นี่เรียกได้ว่าได้ของกลับบ้านแบบว่าราคาถูกแล้วก็สบายใจครับ จริงๆแล้วถ้าส่วนใหญ่แม่ค้าพ่อค้าที่มาจากประเทศไทยที่เขาจะ อยากได้ของไปขายที่กรุงเทพนะครับเขาก็จะเช่าแบบนี้ฮะรถแบบนี้จะได้ขนของง่ายแล้วก็ขนของสะดวกครับ คุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เขาทำอะไรเขากำลังทำความสะอาดรองเท้านั่นเองหลังจากที่ผมบอกว่า สินค้ามือสองนะครับอย่างเช่นพวกรองเท้าเนี่ยครับเขาจะ ไปคัดมาจาก แหลมฉบังครับท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเขาจะคัดรองเท้าหลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งมาที่ท่าเรือของกัมพูชาครับหลังจากที่เขารับมาแล้วเนี่ยเขาต้อง นำรองเท้าเนี่ยมาทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็เอามาขายใหม่นะฮะ โดยที่แม่ค้าส่วนใหญ่ที่นี่นะครับหรือว่าพ่อค้าส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นชาวกัมพูชา ซะส่วนใหญ่ครับชาวกัมพูชาเชื้อสายจีนหรือว่าเป็นชาวเวียดนามครับจะมี แม่ค้าคนไทยหรือว่าพ่อค้าคนไทยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมถามหลายๆร้านมาแล้วเนี่ยว่าเขาไปเอาพวกเสื้อผ้ากางเกงหรือว่ารองเท้า หรือว่าของใช้มือสองส่วนใหญ่นะครับว่ามาจากไหน เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่สมัยเสร็จสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองครับ นานาประเทศเนี่ยก็ได้บริจาคเสื้อผ้าหรือว่าของใช้ส่วนใหญ่เนี่ยให้กับ ชาวกัมพูชาทีนี้หลังจากที่เขาคัดสรรเสร็จแล้วเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยมีของที่มันเหลืออยู่ก็เลยเอ้ยเอามาขายที่นี่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย มาเปิดร้านขายเป็นเสื้อผ้ามือสองหรือว่าเป็นของแบรนด์เนมที่ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับที่คัดในในคุณภาพที่ดีฮะ ก็มาวางขายที่นี่ครับผมนอกจากเสื้อผ้าหรือว่า อาหารหรือว่าเครื่อง เครื่องนุ่งห่มอื่นๆนะครับก็ยังจะมีเครื่องชามสังคโลกครับที่เป็นงานฝีมือไม่ใช่เพียงแค่ ของแบรนด์เนมนะฮะที่นี่ก็ยังมีงานฝีมือที่เผื่อนักท่องเที่ยวครับต่างประเทศมาเที่ยวก็จะได้เป็นของที่ระลึกกลับไปฮะ จริงๆแล้วเนี่ยของแบรนด์เนมส่วนใหญ่ครับคุณผู้ชมจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นของมือสองซะส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าเป็น สินค้ามือหนึ่งเนี่ยจะเป็นของคนละเกรดกับกับของแท้ฮะก็ต้องเลือกดูดีเขาเรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนั่นเองครับก็ลองต่อๆกันดูฮะ
ไฮโซหนุ่มคนดังคุณกรณ์ณรงค์เดชนะคะผู้บริหารเครือ เค พี เอ็น ค่ะประกาศแต่งงาน
ปีเตอร์แจ็กสันเขาจะพาคุณไปชมเบื้องหลังการทำงานที่ถ่ายทำกันในระบบ สาม มิติ
อัปเดตข่าววงการบันเทิงทั้งไทยและเทศให้คุณรู้ก่อนใครนะคะพร้อมรายการเด็ดและหนังใหม่น่าดูส่งตรงถึงคุณทุกวันนะคะเพียง ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนค่ะกดมาเลยที่ดอกจัน สี่เจ็ดหก สี่ห้าสาม ห้าศูนย์เจ็ด ห้ามพลาดถ้าไม่อยากตกเทรนด์ค่ะ
เกือบลืมว่าจะมาเติมเงิน True Move โห คิวยาวจัง ดีจังที่มีตู้บริการอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
ไม่ต้องเข้าคิวรอ คุณสามารถใช้บริการเติมเงิน ผ่านตู้บริการอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ True ไม่ว่าเติมเงิน True Move True Move Edge เกมออนไลน์ หรือบัญชี True Money พบกับตู้บริการอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ใน True Shop สถานีรถไฟฟ้า ปั๊มน้ำมัน ร้านค้าชั้นนำ และที่อื่น ๆ ทั่วประเทศ
แป๊บเดียวเอง เสร็จละ
ตู้บริการอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมจ่ายโอนซื้อจองครบในตู้เดียว สะดวกง่าย ไม่เสียเที่ยว